อ้าวขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว พ่อพ่อหา
Before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, I saw you. I'm the angel with the shotgun, fighting to the wall. I don't care how we want take. ไม่ล้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นอย่างฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูก เก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล Shotgun, fighting to the wall. I don't care how we want take.
เอาถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้แตงโมนี้ด้วยนะ กดติดตามให้แตงโมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ